เห็นด้วยกับการพูดคุยสันติภาพ แต่ไม่เห็นด้วยกับการเจรจาและวิธีการแบบเดิมๆ คือท่าทีของนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ที่หวนคืนอำนาจอย่างเต็มตัว ซึ่งแสดงถึงนโยบายการแก้ปัญหาความไม่สงบที่อาจไม่สานต่อวิธีการพูดคุยสันติภาพที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ท่าทีที่ไม่ชัดเจนของเลขาธิการสมช.คนใหม่ต่อกระบวนการพูดคุยสันติภาพทำให้เกิดความกังวลของหลายฝ่ายนะคะ โดยเฉพาะหนึ่งในคณะผู้แทนในการพูดคุยสันติภาพฝ่ายไทยค่ะ ที่มองว่าการพูดคุยสันติภาพนั้นอาจจะต้องถอยหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ นักวิชาการด้านมลายูศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเห็นว่าท่าทีที่ไม่ชัดเจนของเลขาธิการสมช.อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชน รวมถึงกระทบต่อความสัมพันธ์กับประเทศมาเลเซีย ในฐานะประเทศคนกลางในเวทีการพูดคุย และหากนายถวิลไม่เห็นด้วยกับวิธีการพูดคุยที่ทำในลักษณะเปิดเผย แล้วหันกลับไปใช้วิธีการแบบเดิมๆ คือการพูดคุยในทางลับก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของกลุ่ม BRN Coordinate ที่ถูกยกระดับให้อยู่ในฐานะคู่เจรจา เหลือเพียงกลุ่มก่อความไม่สงบ นอกจากนี้ยังกังวลว่าในช่วงเว้นวรรคของการพูดคุยทำให้มีเหตุรุนแรงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเหตุรุนแรงกับเป้าหมายอ่อนแอ อย่างผู้หญิงหรือเด็ก ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามของชาติ จึงไม่ควรนำเรื่องการแก้ปัญหา3จังหวัดมาเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวทางการเมือง
จะเป็นไปได้ว่าฝ่ายขบวนการไม่ถือรัฐบาลไทยหรือรัฐไทยนี้เนี่ยเป็นคู่เจรจาอีกต่อไป นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีแนวโน้มที่อันตรายมากนะครับซึ่งก็คือว่าในพื้นที่ปัจจุบันนี้มีการโจมตีต่อ กลุ่มที่เป้าหมายที่อ่อน นะครับโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ก็มันจะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะครับเป็นเป้าหมาย
ด้านหนึ่งในคณะผู้แทนในการพูดคุยสันติภาพฝ่ายไทยมองว่าคำว่าพูดคุยสันติภาพหรือการเจรจาเป็นคำพูดที่มีความหมายคาบเกี่ยวกัน และแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการเปิดเผยว่ามีการพูดคุย แต่ไม่ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชน หรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในที่ประชุม จึงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการพูดคุยในทางลับ และก่อนหน้านี้นายถวิลก็เคยกำหนดนโยบายความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 2555 ถึงปี 2557 ที่จะเปิดช่องทางหรือให้โอกาสในการพูดคุยกับกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐ จึงควรสานต่อนโยบายที่ตัวเองเขียนไว้
ส่วนการพูดคุยสันติภาพ ที่ทำกันอยู่เนี่ย เนื่องจากว่ามันก็เป็นปัญหาทางการเมืองว่ารัฐบาลจะเป็นรัฐบาลไหน ใครจะมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอน มันคงไม่มีเป็นทางการเกิดขึ้นในตอนนี้แน่ๆอย่างน้อยก็คือ 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะครับนะ จนกว่าจะจัดการเรื่องรัฐบาลเรียบร้อย
นอกจากนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพยอมรับว่าระหว่างสุญญากาศทางการเมืองอาจจะยังไม่มีการพูดคุยสันติภาพอย่างเป็นทางการแต่เห็นว่าแนวนโยบายความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะทำขึ้นใหม่ในปี 2558 ถึงปี 2560 ควรกำหนดให้การแก้ปัญหาภาคใต้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้การสับเปลี่ยนตัวบุคคลหรือคณะรัฐบาลไม่กลายเป็นอุปสรรคในการสร้างสันติภาพในพื้นที่TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน